สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้ เป็นตอนแลงๆวันที่สิบสองนะครับ วันอังคารที่สิบสองกรกฎาคมนะครับ พามาเบิ่ง หมูน้อยนะครับแต่ก่อนอื่นจะพาพี่น้องมาเบิ่งกรง พ่อพันธุ์เฮาก่อนนะครับ พร้อมใช้งานแล้วครับพี่น้องครับ คือว่า ยังแต่เก็บสีนะครับแต่ว่าก็จะได้ ย้ายหมูเข้าก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้จะได้ จะได้รีดแล้วครับเพราะว่า มีหมูเฮาก็จะ ขึ้นอยู่แม่หนึ่งหรือสองแม่นี่ครับประมาณนี้ ต้องเอาย้ายเขาเข้ามาก่อนนะครับค่อยเก็บสีทีหลังก็ได้ครับ เหลือ จุบน้ำนะครับจุบน้ำ นะครับ จุบน้ำก็จะได้ต่อนะครับ เหลือนิดนึง ครับ อื่น จะได้ย้ายเพิ่นเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะ การเร่งรีบนะครับ มาฟังนี่นะครับ พามาเบิ่งหมูน้อยนะครับ ชุดนี้ ชุดสิบตัวนี้ กินอาหารเก่งนะครับ น้ำหนักก็จะประมาณสิบ สิบถึงสิบห้ากิโลแหละครับ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งรุ่นน้อยนำครับ เอาให้กินไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วเราก็จะมาเอาให้อีกรอบนึง ให้เทื่อละบ่หลายนะครับพี่น้องครับ กินเก่งแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรุ่นน้อยกันครับ ตัวนี้เป็น เป็นลูกไอ้แม่เฒ่าเด้อครับ คือว่าตัวตัวแม่เฒ่าน่าจะได้สิบ สิบคอกแล้วครับแต่ว่าลูกก็ยังสวยอยู่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้มีอยู่สิบเจ็ดตัวนะครับ จะมี สองสาย อยู่เจ็ดตัวนะครับสามสายอยู่ สิบตัว นะครับสังเกตเบิ่งตัวที่เป็นแม่พันธุ์นะครับสองสาย นี่ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนั้น ตัวหางยาวนะครับยังบ่ทันได้เอาเบอร์มาติดนะครับ กินเก่ง น้ำหนักก็จะ ประมาณ เจ็ดแปดโลนี่ครับประมาณนั้นแต่ว่าตัวตัวน้อยนี่ บ่น่าถึงครับเพราะว่าหลอดกว่าหมู่ ถ้าใหญ่ ใหญ่กว่าไปกว่านี้เราก็จะ มาเทในรางยาวนะครับ นี่ครับรางยาว เพราะว่าช่องนี้จั่งใดก็บ่บ่พอกันกินนะครับ สำหรับผมนะครับ จะทำความสะอาดสองวันต่อครั้งนะครับ แต่ว่ามื้อมื้อแรกมื้อแรกเราก็จะ ตักขี้ซื่อๆนะครับบ่บ่ล้างคอก แต่ว่าคันล้างคอกบ่อยไปมันก็จะ ย้านเขา เป็นปอดนะครับ ปอดบวม คอกนี้คือกันนะครับ สองมื้อต่อครั้งแต่ว่าก็จะตักขี้ออกคือกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ อาหารเขาก็พอแล้วครับ ปล่อยให้นอน ถ้ามื้ออื่นเช้านะครับ ครับสวยๆกันเลยครับ กินเก่งแข็งแรงดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไอ้ แม่เขานะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ผสมนะครับบ่ทันได้ขึ้นเลย ขึ้นช้านะครับ แต่ว่าก็จะมีอาการแล้วล่ะครับเพราะว่ามื้ออื่นผมจะรีด น้ำเชื้อ พ่อนั่นนะครับ พ่อน้อยนี่เจ็บขาครับ อยู่ในระหว่างการรักษาอยู่ นี่ครับแม่นี่ครับแม่เขา แม่เฒ่าครับขึ้นช้า แต่ว่าก็กำลังเริ่มมีอาการครับมื้อนี้ ว่ามื้ออื่นเราจะย้ายพ่อพันธุ์ไป เข้าคอกเขาแล้วก็จะเริ่มรีดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ